สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตราของ The Hunt นะครับ อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า DOORS นั่นเองก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการรับเนี่ยมารับยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเข้ามาใน map ก่อนนะ เราจะเห็นว่ามันจะมีห้องที่เป็นแสงสีฟ้าๆอย่างนี้ให้เราเข้ามานะครับ หลังจากนั้นทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีลิฟต์สี่ลิฟต์นะครับ ให้เรานะครับไปอยู่ลิฟต์ไหนก็ได้นะ คือให้เราเข้าลิฟต์ไหนก็ได้แหละ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ตัวลิฟต์ก็จะพาเราวาร์ปมายัง map นะครับนะ ซึ่งวิธีการที่เราจะเอาของฟรีเอ้ยเหรียญตราชิ้นนี้นะก็คือ ให้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงประตูที่ ห้าสิบ นะครับ เมื่อเราผ่านประตูที่ ห้าสิบ แล้วเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตรามานะครับ ซึ่งเวลาเราผ่านแต่ละประตูนะครับ ให้ทุกคนมองหาสวิตช์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราสับสวิตช์เนี่ยตัวเวลาก็จะเพิ่มนะครับ ก็คืออย่าให้เวลาตรงประตูหมดนะครับ แล้วก็เวลาเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยให้ทุกคนสังเกตด้วยนะครับ ถ้าไฟกระพริบเนี่ยให้เราหาตู้แอบนะครับ ซึ่งตัวตู้เนี่ยมันจะไม่มีผีถีบเราออกมานะครับ เหมือนแบบเวอร์ชันธรรมดานะ เพราะว่าเราสามารถแอบอยู่ในตู้ได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะมีผีตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเจอนะครับ เราจะต้องแอบในตู้นะ ซึ่งตัวผีเนี่ยจะเป็นแสงสีเขียวนะครับ ซึ่งถ้ามาขึ้นแสงสีแดงแบบนี้เราห้ามออกโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตัวผีเนี่ยมันจะยืนอยู่หน้าตู้เรานะครับ วิธีรับมือก็คือเราต้องแอบอยู่ในตู้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าแสงจะหายแบบนี้นะ เราถึงจะออกจากตู้ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ผมขอย้ำอีกรอบนะครับ คือถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราผ่านแต่ละประตูเนี่ยให้ทุกคนหันไปดูด้วยนะครับว่าที่เราอยู่เนี่ยมันมีสวิตช์ด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีให้ทุกคนเปิดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มเวลาที่ประตูนั่นเองอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับ คือถ้าเกิดเราตายเนี่ยแล้วเพื่อนผ่านนะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตาด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเหรียญตามาแล้วนะครับ ก็คือผมนั้นตายแล้วให้เพื่อนนะครับแบกจนผ่านนั่นแหละ ผมก็เลยได้เหรียญตามา วิธีการรับก็มีเท่านี้แหละ
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้ามาครับบ๊ายบาย